เรามาเก็บของกัน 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 ฮะ ฮะ วิ่งเร็ว อ่ะ มีเพื่อนตายอีกคน เดี๋ยวเราถ่วงเวลาไว้ให้ แกกล้ายิงเหรอ ไม่ อย่าทำฉันเลย เอื้อ ฉันตาย ใครยิงแท็กฉัน ก็ยิงแท็ก หยุด นายยิงฉันไม่โดนหรอก เออ แกคิดว่าฉันยิงแกไม่โดนหรอ รอให้ฉันไปใกล้ ยังไงนายก็ยิงฉันไม่โดน นายนี่มันก็เจ็บ ก็นายอยู่เตี้ย ทำไมฉันถึงยิงนายไม่โดนล่ะ ก็นายอยู่เตี้ย ฉันก็เลยยิงนายไม่โดนไง โอ้ย น่ารำคาญ ฉันก็พอหลบกระสุนของนายได้อยู่นะ แต่ฉันไม่ชอบเลย ฮะ ฉันกระสุนหมดเหรอ ไม่ ไม่นะ ไม่ กระสุนสำรองฉันไม่มี ฉันมีทางเดียวละ ก็คือขึ้นเรือ บ๊ายบาย แกจะหนีไปไหนอะ อย่าหนี ไม่ ฉันต้องอยู่ในระยะรัศมีไหม ลองยิงดูสิ ฉันน่ะลองยิงดู ฮะ ไม่โดน นายอยู่ไกลจากฉันเกิน ฉันต้องคิดแผนแล้วล่ะ อีชน เย้ ฉันรอดไม่โดน ฮะ ฉันต้องคิดแผน คำนวณ คำนวณ เย้ ฉันคิดเสร็จแล้ว ฉันมีท่าระไว้ทุกเวลา ฉันช่วยมันเลย พ่อ ตายหรือยัง ฉันไม่พอละ อู้ฟูภารกิจสำเร็จ